สวัสดีครับพี่น้องพ้องเพื่อนทุกท่านครับผม วันนี้กันเนาะ วันนี้ก็มาเก็บกู้ ไอ้โง่คือเก่าครับมาเก็บค่าเช่าห้องแถวเนาะที่ได้วางเอาไว้ เมื่อวานก็ เก็บกู้ไปแล้วรอบหนึ่งวันนี้มาดูอีกรอบครับผมว่าจะมีผลงานเหมือนเมื่อวานไหม เมื่อวานก็ ติดปลาทองไปหนึ่งตัวเนาะ ปลาทอง เป็นปลาดุกทองครับผมสวยงามมากครับผม ก็เก็บค่าเช่าทุกวันครับ ถ้ามีภารกิจ จากการว่างงานเนาะ ผมก็มาเก็บ น้ำเหมือนจะเน่าครับน้ำเหมือนจะเน่า ปลานิลลอยตายครับ ก็ไปดูกันเลยครับผมเพราะว่ามันสายแล้ววันนี้ ลูกปลานิลครับลูกปลานิลลอยตายครับผม ตัวประมาณสามนิ้วครับ สภาพไม้ก็ยังว่านะครับน้ำขึ้นขึ้นลงลงครับผมช่วงนี้เพราะว่าเขาเปิดน้ำมาหล่อเลี้ยงเนาะ ให้เกษตรกรครับผม เป็นวันอาทิตย์เสาร์อาทิตย์ครับผมเขาก็จะปล่อยน้ำมา ดูกันเลยครับว่าจะมีผลงานหรือไม่ นี่ครับ ไอ้โง่ที่ผมได้วางไว้ ปลาก็มีครับปลากำลังขึ้นมีขึ้นอยู่ครับผม มีขึ้นอยู่ ส่วนผักบุ้งครับโอ้โหยอดงามมากครับผม บุ้ง ยอดงามๆครับผม <laughs> ผมว่าจะเก็บอยู่ แต่วันนี้ไม่ได้เก็บหรอกครับ เก็บกู้กันเลยครับผม น้ำก็ยังอยู่ระดับเก่าครับ ยังไม่ขึ้นยังไม่ลงเท่าไหร่ครับ อันนี้ไม่มีผลงานครับ ผลงานไม่วันนี้ไม่มีครับ อันนี้ไม่ติดครับผม เดี๋ยวทำการ ดักกันต่อเลยครับ ส่วนตัวนี้ครับเป็นงูก้นกบครับ งูก้นกบ เป็นงูที่ว่ากินปลาไหลครับเนี่ย ครับก้นมัน ก้นกบครับเป็นงูก้นกบ เป็นงูไม่มีพิษครับ เนี่ย อยู่ในอยู่ในดินครับอยู่ใต้ดิน ออกหากินปลากินปลาไหลครับเนี่ย เป็นงูก้นกบ เลื้อยลงดินไปแล้วครับ ไปแล้ว <laughs> อันแรกก็ฟาวแล้วครับผม ไม่ติดเลย เดี๋ยวไปดูอันที่สอง สาม สี่ครับ จะมีผลงานหรือไม่ ก็ลุ้นไปพร้อมกันครับผม ปลาก็ขึ้นครับ มีฮุบอยู่ในป่าครับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ แต่วันนี้ปลาไม่เดินครับ ปลาไม่เดิน ปลาไม่สัญจร ต่อกันเลยครับ ดูอันนี้เลยครับผม ติดครับ เนี่ยไม่มีครับผม สองพื้นนี้ไม่ติดครับ ไปต่อกันเลยครับผม ลุ้นพื้นนี้ต่อครับ เป็นเหมือนสามผืน ที่แล้วหรือเปล่า ลุ้นกันครับ ว่าจะมีผลงานไหมวันนี้ เหมือนเดิมครับ ไม่ติดครับผม ต่อกันเลยครับ วันนี้ไม่มีผลงานครับพี่น้อง วันนี้ไม่มีผลงานครับ ก็ไม่เป็นไรครับผม ปลาสงสัยจะไปไหว้ครับ วันนี้เป็นเป็นวันไหว้ด้วย <laughs>
วันนี้ปลาไม่ติดครับผม
เออไม่เป็นไรครับผมปลาไม่เดิน ก็ไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้มาลุ้นต่อ ว่าจะมีผลงานหรือไม่ ลุ้นทุกวันครับ <laughs> ลุ้นทุกวันถ้าว่างจากภารกิจการทำงานเนาะ ก็จะมาลุ้นทุกวันครับผม ถ่ายเป็นสารคดีไป ให้พี่น้องได้รับฟังได้รับฟังรับชมครับผม ก็วันนี้ ก็ต้องร่ำลากันไปก่อนนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาติดตามและรับชมครับผม ก็ทำประมงก็อย่างนี้ครับ การดักปลาดักอะไรก็เป็นอย่างนี้ครับผม ได้บ้างไม่ได้บ้างครับวันไหนสมหวังก็ได้เยอะ เยอะบ้างน้อยบ้างเป็นเรื่องของเอ่อ ธรรมชาติครับผม เพราะเราไม่ได้เอาเหยื่อไปให้มันเนาะเราแค่วางไว้เฉยๆ ให้มันวิ่งเข้าวิ่งออก <laughs> โอเคครับผม ไม่เป็นไรครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม ก็ฝากเพื่อนๆทุกท่านเนาะ ชอบก็กดไลค์กดแชร์ครับผม สำหรับมิตรใหม่ที่เข้ามาก็ ถ้าออกไปแล้วหาไม่เจอเนาะ ก็พิมพ์ได้ครับลุยดะครับลุยดะดอเด็กสะอาครับผมหาเจอแน่นอนครับมีคนเดียวในประเทศครับหน้าตาแบบนี้ <laughs> ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม